บันทึก อ๋อ นี่เปิด มันบ้าอะไรกันเนี่ย ปีศาจนั่น เรื่องทั้งหมดเป็นความจริง ให้ตายเถอะ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงดีอ่ะ มันเหลือเชื่อมากๆ นะ ปีศาจนั่นมันไล่ล่าฉันตลอด มีสองทางที่ทำให้หลุดพ้นจากมันได้ แอบในตู้เสื้อผ้าซะ ไม่ก็ใต้โต๊ะ มันจะต้องแอบอย่างเดียวเลยเหรอ มันวิ่งหนีไม่ได้เหรอ หลังจากงานศพของลูกสาวผมผ่านไป ผมก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลย ผมรู้สึกเหมือนตัวเองไร้จุดหมายอะ อะ อัลเบิร์ตเริ่ม ไม่เป็นอันจะทำอะไรแล้วครับ ลูกสาวตายนะฮะ เนื่องจากโดน ประตูติดนะครับ ไม่สามารถเข้าได้ โอเค ตรงนี้ไปได้ไหม เฮ้ย อะไรอะ ดูเหมือนจะมีกล่องที่ต้องใช้รหัสสำหรับเปิด โอเคครับ เรายังไม่มีรหัสนะครับ ห้องนี้เข้าได้ไหม ดูเหมือนจะติดอะไรบางอย่าง โอเคครับ ขึ้นไปข้างบน คุณยายวรนาถเดี๋ยวออกมานะ นี่ครับ ห้องนี้ ที่เราไม่สามารถไปได้นะครับ ไปได้หรือเปล่า เฮ้ย อะไรอะ ฉันพบกุญแจ <laughs> ไม่ใช่ครับ ตู้เก็บหนังสือ อัลเบิร์ตโน้ตนะครับ ที่คั่นหนังสือ เราได้ที่คั่นหนังสือมาด้วยนะครับ พยายามดูที่ตู้เสื้อผ้านะครับ เอ้ย ไม่ใช่ตู้เสื้อผ้า ตู้หนังสือนะครับ อาจจะมีอะไรก็ได้ มีแล้วเปล่า มีหรือเปล่า ไม่มีนะ มาดูรูปครับ ไม่มีอะไรครับ เอ่อ มีที่คั่นหนังสือนะครับ ผมบันทึก อ๋อ กระดาษโน้ตนี่ของ กระดาษโน้ตที่หนึ่งนะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องอ่านแล้วครับ เพราะว่ารู้เรื่องราวแล้ว มาทางนี้ครับ ประตูล็อกนะฮะ ลงไปทางด้านนี้อ่ะ ไปไม่ได้ครับ เอ นิดนึงนะครับ ไม่เอาดิ ไม่ปิดดิ อ๋อ มัน เดี๋ยวนะครับ ลองไปฝั่งนี้ดิ เอาไปได้ครับ ห้องน้ำเหรอ อ๋อนี่ไงโอเคครับ เอ่อกดดูที่สิ่งของนะฮะ ที่คำหนังสือเก้าหกสี่เจ็ดนะครับได้รหัสมาแล้วแต่ผมว่าขากลับไปนี่อาจจะ เจอคุณยายวอลเนอร์นะครับ ยังไม่มีเหตุผลที่จะต้องซ่อน เดี๋ยวก็ได้มีเหตุผลแล้วครับ โอเคครับไปทางนี้ ขึ้นมาครับ มาทางนี้ครับ คุณยายวอลเนอร์เนอะ ใช่หรือเปล่า เอา เอเดี๋ยวนะห้องไหนอะ เอ๊ะ มันอยู่ห้องมันอยู่โถงไหนครับเนี่ย ผมหลงว่ะ จำไม่ได้ เดี๋ยวนะ โอเคครับ มาด้านล่างนี้ นี่ครับ เก้าหกสี่เจ็ดนะครับ เก้า หก สี่ครับ เจ็ดนะครับเปิด คุณเจอวันพีซ อ่ากุญแจห้องครัวครับ ลงไปด้านล่างไปดูแผนที่ครับ ห้องครัว เอ่ออยู่ด้านนี้หรือเปล่าครับ ใช่ครับห้องครัว เทปบันทึกเสียงได้รับ มีของด้วยครับข้างล่าง กุญแจห้องนั่งเล่น มันมาแล้วคุณยายวรนาถ มาหรือเปล่า ไม่มาครับ ผมว่า มาหรือเปล่า ไม่มาเฮ้ยเฮียคุณยายวรนาถอีก นะครับ โอ้คุณยายวะ คุณยายวรเวร กุญแจห้องนั่งเล่นนะครับ ตกใจเลยคุณยาย คุณยายเล่นอะไรเนี่ย นะวางนี้หรือเปล่าครับ น่าจะใช่นะ ประตูล็อก ประตูล็อก ห้องไหนเนี่ย อาจจะอยู่ข้างล่างนะฮะ แต่ลองมาดูก่อน โอเคครับ เฮ้ย ผมว่าไปดูแผนที่ก่อนดีกว่า ดูแผนที่ก่อน ห้องนั่งเล่นนะครับ โอเคฮะ คุณยายวรนาถ โอเคครับจะห้องนั่งเล่น อะไรนี่ เป็นโน ฉันเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ที่ไหนนะ ในรูปไง ใช่ไหม โอ้กล่องนี้ใช้รหัสครับ ผมไม่รู้รหัส ยังไม่มีรหัสครับ สำรวจใต้โต๊ะ อ่า โอเคครับ สามารถหลบได้นะ ฮะ ขึ้นไปไหนอะขึ้นไม่ได้ครับ มีมาทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เก็บ กระดาษครับ Happy birthday to you To ใครครับ เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ หรือเปล่า ถ้าไม่มีอะไรก็ตันแล้วนั่นเนี่ย Happy birthday to you เหรอ เอ่อ ดูบันทึกที่สองนะครับ จากการดา หนึ่งถึงฉันเห็นเจ้าปีศาจ สีดำ ปิดไฟ ปิดไฟซะ ปีศาจสีดำเหรอ มีปีศาจสีดำด้วยเหรอ ปิดไฟละ มาหรือเปล่า นะ ยังไม่ได้อะไรคืบหน้านะ นอกจาก ปีศาจสีดำ เอ่อ ยังไม่ได้อะไรเพิ่มเติมครับ เอาก่อน เดี๋ยวลองเดินสำรวจดูเพิ่มเติมนะ ไม่รู้ว่าคุณยายวรนาถจะออกมาอีกเปล่า พวกคุณยายวรนาถเป็นปีศาจ น่ากลัว นะ ดูห้องนี้ก่อนครับ เฮ้ย อะไรอะ ไดอารี่ สิบแปด ยี่สิบสี่ สิบหก นะฮะ วันเกิดอัลเบิร์ต วันเกิดเลน่า วันเกิดแมรี่ สิบแปด นะ ยี่สิบสี่ สิบหก นะ โอเคครับ สิบแปด ยี่สิบสี่ สิบหก นะ โอเค ผมจะย้ำไปเรื่อยๆนะครับ เราวิ่งไปที่ห้องเปียโนครับ โอเค สิบแปด ลอง สิบแปด ยี่สิบสี่ ก่อนครับ สุดท้ายผมก็เปิดได้ครับ เลขที่ออกก็คือ สองสี่ศูนย์เก้า นะครับ ก็คือเดือนเกิดของ เอ่อ ของใครวะ ของใครก็ไม่รู้นะครับ สองสี่ศูนย์เก้า นะครับ โอเค งั้นเราจะไปกันต่อครับ เดี๋ยวผมขอเซฟก่อนครับ โอเคครับ ปลอดภัยแล้ว คุณยายวรนาถไม่สามารถ เอากุญแจไปจากเราได้ครับ เราได้กุญแจอะไรมานะเราดูก่อน กุญแจห้องเก็บของนะครับ โอเคครับ ไปครับ คุณยายวรนาถอยู่องค์มือนะ นะ เดี๋ยวต้องไปดูที่ห้องข้างล่างก่อนครับ ไปดูแผนที่ที่ห้องล่างก่อน ห้อง อ่ะ เดี๋ยวนะ ห้องเก็บของมันอยู่ด้านนี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้มันห้องน้ำ อ่ะ ไปดูแผนที่ก่อน เพื่อความมั่นใจนะ อ่า ห้องเก็บของนะฮะ ต้องขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า ขึ้นไปข้างบนก่อนครับ โอเค ห้องเก็บของนะ อยู่ ด้านบนเนี่ย ดูแล้วครับ คุณยายวรนาถอย่าออกมานะ โอเคครับ ห้องเก็บของ ว้าว อะไรเดี๋ยว อ๋อมีของอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเก็บของตรงนี้ก่อน น้ำมันไฟแช็กนะฮะ มีกล่องด้วย ไม่สามารถเคลื่อนย้ายกล่องได้นะฮะ ทำอะไรได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับ ในนี้ทำอะไรได้ไหม ปิดไฟได้ครับ ห้องลูกกรง ห้องเด็กที่ถูกเชือกผูกไว้ ใช้ไฟลนเลย ฮะ ยังไม่มีความจำเป็นต้องใช้ก็นี่ไง มันมีเชือกอยู่เนี่ยลนสิ ทำไมโง่จัง นะ ไม่สามารถขึ้นไปได้นะ อ้าวมันมี หล่นลงมาสิ โอเคครับ ได้กุญแจห้องเลน่าฮะ กุญแจห้องเลน่าอยู่ไหนเอ่ย เปิดไฟก่อนเพื่อความปลอดภัย นะ เฮ้ย อย่าเพิ่งนะ ขอเซฟก่อนครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ห้องเลน่า ไปดูแผนที่ก่อนครับ ห้องเลน่าอยู่ตรงนี้ป่ะ ข้างล่างหรือเปล่าครับ ประตูล็อกนะฮะ ไปดูแผนที่ก่อนครับ เฮ้ยเหี้ย คุณยายวรนาถ คุณยายวรนาถอยู่ตรงข้างๆเลยครับ ผมจะนับหนึ่งถึงสามแล้วหนีคุณยายวรนาถเลยครับ หนึ่งสองสามไป หนึ่งสองสามไป หนึ่งสองสาม ไม่สามารถหนีคุณยายวรนาถได้ นะ คุณยายวรนาถเขาวิ่งเร็วนะ นะ มากลับมาที่ห้องนูตแล้วครับ ห้องห้องนูตคุณยายวรนาถ หรือเปล่า อ่ะ ต้องตัด โอ้ยเหี้ย โอ้คุณยายวรนาถเหี้ย ก็ออกมาเร็วจังเนี่ย ฉันไปทำอะไรให้เธอ คุณยายวรนาถดุ นะไปเดินในที่ของเขาแล้ว อย่าซนนะเด็กๆ ห้องเลน่า อยู่แถวนี้ป่ะครับ ดูมันจะติดอะไรบางอย่างนะ ไม่สามารถเปิดได้ คุณยายวรนาถชอบออกมาตรงประตูนะครับ เวลาเดินเข้าประตูปุ๊บ มันจะมีความแบบเสียวๆนิดนึงนะ อันนี้ห้องเปียโนฮะ ห้องเลน่า ต้องไปหาห้องเลน่าครับ นั่นแน่ออกมาหรือเปล่า ห้องน้ำครับ ห้องเลน่าอยู่ไหนอะ เดี๋ยวนะ ต้องไปตามหาก่อน ดูที่แผนที่ก่อน ห้องคนรับใช้หรือเปล่า ไม่ใช่อะ ห้องเลน่าอยู่ไหนเนี่ย ดูแผนที่อะ ดูเหมือนจะติดอะไรบางอย่าง เดี๋ยวต้องตามหาห้องเลน่าก่อนครับ กลับมาที่ห้องโน้ตอีกแล้วครับ เฮ้ยเหี้ยคุณยายวรนาถ หยุดนะ คุณยาย ประตูล็อก คุณยายอย่าทำฉัน จะไม่ให้ไปไหนเลยเหรอเอ้ยเฮีย คุณยายเวอร์ชั่นดำ อะไรวะเนี่ย จะไม่ให้เล่นเลยใช่ไหมเนี่ย เอ้ยเฮียโอ้เอาเยอะอ่ะแฮตทริก บ้าไปแล้ว เกมอะไรวะเนี่ย อุ้ยโอ้โหเอาเยอะเอาเยอะ อ่ะเอามาดิ มา อยู่เงี้ยทั้งวันนะคุณยายวรนาถเอ้ย นั่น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  ไอ้เหี้ยคุณยายติดว่ะเฮ้ย เฮ้ย อ่ะคุณยายติดครับจังหวะนี้ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ไอ้นี่คุณยายหรือเปล่าเนี่ยใครวะ นี่ครับดูคุณยายนะฮะโอเคครับ คุณยายบั๊กนะครับ โอเคครับไปดีกว่า นั่นไงโอ้คุณยายโกง ไปทางไหนวะเนี่ย นะเราหนีคุณยายฮะ เฮ้ยโอ้ยเกือบแล้วไอ้เหี้ยคุณยาย หนีหนีคุณยายหนีคุณยาย โอ้ อะไรอ่ะโอ้โห ไม่ไหวเลย เริ่มไม่ไหวกับเกมนี้แล้วนะ จริงๆไม่จริง มันเกินไปอ่ะเอาจริงอะ มันเกินที่ฉันจะรับไหว แล้วห้องเลน่ามันอยู่ไหนเนี่ย อ่ะกลับลงมาในห้องนี้ก็ ผมว่าห้องเลน่าอยู่ข้างบนแน่เลย ไปด้านซ้ายครับ แต่ว่า คุณยายวรนาถ คุณยายวรนาถสีดำ ไม่สามารถปิดไฟได้ เฮ้ยคุณยายวรนาถวิ่งไวจังวะ จุก จุกคุณยาย คุณยายเหี้ย นั่น คุณยายอยากนั่งโต๊ะนะ ไปครับ เอื้อ อะไร ไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย ทำจริง ห้องเลน่าอยู่ไหนเนี่ย